เบิ่งอีสานรอบบ้านผ่านเมืองส่งต่อเรื่องราวสู่พี่สู่น้องเก็บมาเล่าเอามาฝาก ทักทายสบายดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับ นำพี่นำน้องเข้าสู่รายการเบิ่งอีสาน ประวัติบ้านตำนานเมืองคลิปนี้ใบบุญสิหยิบยกเอาเรื่องราว ความเป็นมาของพี่น้องไทยตาดทางจังหวัดนครพนม เอามาบอกมาเล่ามาเว้าถึงความเป็นมาของชาติพันธุ์เพิ่นสู่พี่สู่น้องฟังกันครับ เรื่องราวของไทยตาดนครพนมมีความเป็นมาจังใดนั้น มาครับ เฮามาไปนำฮอย ย้อนรอยประวัติบ้านตำนานเมืองเรื่องนี้นำกัน จังหวัดนครพนมเป็นจังหวัดเก่าแก่จังหวัดหนึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสานเฮาเนี่ยล่ะครับ มีประวัติสืบทอดมายาวโดนครับ ตั้งแต่ยุคสมัยแคว้นโคตรศรีตบุญ ในเอกสารของหน่วยงานราชการของจังหวัดนครพนมได้อ้างว่าเดิมพื้นที่จังหวัดนครพนมเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรศรีโคตรบูรณ์ เคยเจริญรุ่งเรืองมาในยุคอดีต ราวต้นพุทธศตวรรษที่สิบสอง เป็นอาณาจักรอิสระบ่ได้ขึ้นตรงกับไผ สื่อของศรีโคตรบูรณ์ได้ปรากฏใน ตำนานอุรังคธาตุ ว่าผู้คนเมืองศรีโคตรบูรณ์ มีส่วนร่วมสำคัญในการสร้างองค์พระธาตุพนมปีพุทธศักราชที่แปด ต่อมาในราวพุทธศตวรรษที่สิบแปดสื่อของศรีโคตรบูรณ์ ได้ปรากฏขึ้นอีกเทื่อหนึ่งในนามเมืองศรีโคตรบูรณ์ เป็นเมืองที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของอาณาจักรล้านช้างหลังการแผ่อิทธิพลของล้านช้างเข้ามาในโขงเขตพื้นที่เมื่อพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชย้ายเมืองหลวงจากหลวงพระบางลงสู่เวียงจันทน์ เมืองศรีโคตบูรณ์จึงได้มีฐานะเป็นเมืองลูกหลวง นครพนมนับว่าเป็นจังหวัดอีกจังหวัดหนึ่งที่ในอาณาบริเวณมีกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆหลายกลุ่มได้เข้ามาอยู่อาศัยต่างบ้านเฮือนเป็นชาวนครพนมอยู่ในปัจจุบัน ดังในเอกสารของดีศรีโคตบูรณ์ เอกสารในทางโบราณคดีประวัติศาสตร์ประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นของนครพนม ได้ระบุเอาไว้ว่า นครพนมมีกลุ่มชนอยู่นำกันเจ็ดเผ่าเจ็ดกลุ่มชนเมื่อยังบ่ได้ร่วมชาวไทยใหม่หรือชาวเวียดนามที่โยกย้ายเข้ามาอยู่นำซึ่งประกอบไปด้วยลาวโซหรือว่าโซ แสกเลิงย่อผู้ไทยและคา โดยกลุ่มชนเหล่านี้มีลักษณะทางด้านภาษาและวัฒนธรรมเป็นของตัวเองเมื่อสัมผัสสัมพันธ์กับวัฒนธรรมทางราชการหรือวัฒนธรรมจากส่วนกลางที่มาจากเมืองหลวงกรุงเทพ การรับรู้ว่านครพนมมีกลุ่มชนประกอบในจังหวัดเจ็ดเผ่านั่น ก็มาตั้งแต่เมื่อข้าวครั้งที่ มีการเสด็จมาของเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้มาเยือนเมืองนครพนม เหตุให้ผู้คนทั่วไปยอมรับและก็ถือว่านครพนมมีเพียงกลุ่มชนเจ็ดเผ่า แต่ในปัจจุบันได้มีเพิ่มขึ้นมาอีกชนเผ่าหนึ่งคือเผ่าไทยกวน จากที่ได้มีการสำรวจศึกษา พบพ้อว่ายังได้มีชนกลุ่มอื่นที่อาจตกสำรวจทางราชการไปเมื่อครั้งข้าวเสด็จนั่นก็คือกลุ่มไทยตาดครับพี่น้อง ไทยตาดที่เบ้าฮอดเบ้าถึงอยู่นี่เพิ่นกะพากันสร้างบ้านแปลงเมืองอยู่แถวตำบลบ้านเพิง ตำบลหน้าลาดคุ้ย ตำบลหน้าทราย ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ ไทยตาดก็เป็นกลุ่มชนที่ถือว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มชาติพันธุ์ไทยสาขาหนึ่ง ซึ่งกลุ่มชนชาติไทยนับเป็นกลุ่มชนชั้นพื้นเมืองขนาดใหญ่ มีหลากหลายกลุ่มย่อย อาศัยตามลุ่มน้ำทางตอนใต้ของประเทศจีน หรือทางเหนือของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จังเช่นแม่น้ำโขงแม่น้ำแดงแม่น้ำสารวิน พิจารณาจากลักษณะกายภาพเบื้องต้น ชาวไทยตาดถือว่าเป็นกลุ่มคนชาวเอเชียผิวเหลือง ใส่ภาษาตระกูลไทยลาวหรือไทยกระได ข่ายสำเนียงลาวนครพนมเขตอำเภอเมือง แต่มีความแตกต่างที่สามารถแยกได้ว่าเป็นอีกกลุ่มชน จากคำยืนยันของกลุ่มนักปราชญ์ประจำชุมชน ที่ได้คัดลอกประวัติของกลุ่มชาติพันธุ์ตนจากใบลาน และก็ผ่านการถ่ายทอดประวัติศาสตร์ชีวิตของชุมชน รวมถึงการวิเคราะห์ร่วมกับเอกสารประวัติศาสตร์ด้านไทยศึกษา เหตุให้พบพ้อว่ากลุ่มชนในพื้นที่ตำบลบ้านเพิง อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม ที่เอิ้นตัวเองว่าไทยตาด นอกจากสิเป็นกลุ่มชนในตระกูลไทย ยังถือว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มพวกไทยใหญ่ ที่มีถิ่นฐานดั้งเดิมอยู่แถบมณฑลยูนานของจีนในปัจจุบัน ซึ่งเป็นถิ่นฐานที่ตั้งของคนเผ่าไทยหลากหลายกลุ่ม ในเขตตอนใต้ของจีน แถวเมืองกวงสียูนานกวงเจาเสฉวนฮูน่าน ซึ่งเป็นบริเวณที่มีการตั้งถิ่นฐานของกลุ่มชนชาติโบราณที่รัฐบาลจีนในปัจจุบันเอิ่นร่วมๆกันว่าชาวจวง ซึ่งเก่าแก่บ่น้อยกว่า สองพัน ปี ทั้งยังได้พบพ้อหลักฐานทางโบราณคดีของชนเผ่านี้ที่สำคัญ เช่นกองมโหระทึก นักวิชาการจีนยังเชื่อว่ากลุ่มชนชาติดังกล่าวตั้งถิ่นฐานมาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์แม่จีนสิเอิ้นพวกเขาว่าจ้วง ที่ปัจจุบันมีประชากรมากกว่า สิบ ล้านคน ในความเป็นจ้วงก็ยังมีหลากหลายกลุ่ม มีชื่ออื่น ชื่อขานตัวเองแตกต่างกันออกไป เช่น ผู้ลาว ผู้ไต ผู้นุ่ง หรือไทยนุ่ง ซึ่งก็คือกลุ่มคนที่เว้าภาษาตระกูลไทย ชนชาติจวงมีลักษณะภาษาและวัฒนธรรมประเพณีที่คล้ายคลึงกับคนไทย และมีสำนึกเป็นคนไทย นักวิชาการจีนได้กล่าวถึงชาวจวงว่าจวงหรือไทย เป็นชนชาติที่มีวัฒนธรรมและประเพณีที่คือกัน หรือคล้ายคลึงกัน สามารถติดต่อสื่อสารกันได้ เนื่องจากมีภาษาแม่ร่วมกัน เกิดจากเชื้อสายเดียวกัน ในขณะที่นักวิชาการไทยได้กล่าวว่าจวงเป็นกลุ่มชนชาวไทย มีวัฒนธรรมเก่าแก่สืบเนื่องมาตั้งแต่ก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย อย่างน้อยกว่าราว สองพันสามร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย ปีมาแล้ว และเป็นพี่น้องเผ่าไทยเก่าแก่ที่สุด ที่เว้าที่กล่าวมาบ่แม่นว่าสิพยายามสิให้เห็นว่าไทยตาดเป็นกลุ่มเดียวกับพวกจวง แต่น่าสิยอมรับได้ว่าบริเวณทางตอนใต้ของจีนในแถบกวงสียูนาน เป็นแหล่งที่อยู่เดิมของชนเผ่าไทย และขณะเดียวกันกลุ่มไทยตาดที่กำลังเว้าถึงเว้าฮอดก็เป็นชาวไทย มีลักษณะภาษาและวัฒนธรรมเป็นแบบไทยชัดเจน การได้อพยพจากแถบถิ่นสิบสองปันนาทางตอนใต้ของจีนของชาวไทยตาด บ่ปรากฏชัดว่าอพยพมาเมื่อปีพ.ศ.ใด แต่ในประวัติศาสตร์ชุมชนไทยใหญ่ ในงานศึกษาของพรพิมลตรีโชติพบพ้อว่านักประวัติศาสตร์เชื่อว่า ชาวไทยใหญ่อพยพมาจากบริเวณตอนใต้ของประเทศจีน เมื่อประมาณศตวรรษที่เจ็ด โดยบางกลุ่มก็อาศัยอยู่ในบริเวณที่ราบรวมกับชาวพม่าและก็ชาวมอญ ในขณะที่บางพวกแยกโตขึ้นไปอยู่บริเวณที่ราบสูงและก็ได้แบ่งแยกดินแดนออกเป็นสามสิบสามแคว้น เช่นเดียวกับประวัติศาสตร์ชุมชนไทยตาด คุณตาแดงสีขะ ปราชญ์ชุมชนไทยตาดเพิ่นได้เว้าได้กล่าวว่า ได้แตกแยกหนีจากประเทศจีนหนีเข้ามาอยู่ในประเทศพม่า มาอยู่เมืองอังวะหงสาวดีเมืองพม่าพ่อสอใดกับบ่ฮู้ ชาวไทยตาดเริ่มมีความชัดเจนในการสร้างอัตลักษณ์หรือความเป็นกลุ่มชนเมื่อเขามาอยู่ในเขตแดนรัฐพม่า และน่าสิเริ่มสร้างอัตลักษณ์ที่มีความเป็นโตของตัวเอง ว่าเป็นพวกไตหรือไทยเมื่อมาสัมพันธ์หรือว่าอยู่ใกล้ชิดกับคนต่างชนเผ่าอย่างพม่า การตั้งถิ่นฐานในประเทศพม่าบ่ได้มีรายละเอียดอีหยังมากมายนักและช่วงระยะเวลาที่อยู่ในแถบลุ่มน้ำสารวินอิราวดีโดนกี่ปีกะบ่มีหลักฐานหรือคำบอกเล่าที่ชัดเจน จนกระทั่งเกิดความขัดแย้งกับกลุ่มชนพม่าหรือผู้มีอำนาจในเขตนั้น จึงได้พากันอพยพโยกย้ายลงมาตามแม่น้ำโขง จากตะเวนตกมาสู่ตะเวนออก เข้าสู่บริเวณเมืองหลวงพระบางของลาว โดยที่ประวัติความขัดแย้งช่วงนี้ไทยตาดได้เว้าได้กล่าวเอาไว้ในเรื่องเล่าประจำกลุ่มชนชาติว่า เมื่อชาวไทยตาดตั้งถิ่นฐานอยู่เมืองอังวะหงสาวดีประเทศพม่าเป็นชนกลุ่มน้อยของเมืองนั้น โดยมีผู้นำชุมชนคือตาผาขาว อยู่มามือหนึ่งพระเจ้าพมทัตเจ้าเมืองอังวะหงสาจัดเหตุบุญที่สงบขึ้นบ่มีเหล้าบ่มียา แต่ขณะเดียวกันในชุมชนของกลุ่มไทยตาดกับทำการฉลองกินเหล้าอย่างสนุกสนาน เหตุให้เหล้าข้าราชบริพารหรือทหารของพระเจ้าอังวะหงสาบ่ได้ร่วมทำบุญเพราะมั่วแต่ไปสนุกสนานกับชาวไทยตาด ฉะนั้นจึงเหตุให้เจ้าเมืองของชนเผ่าพม่าที่เรื่องเล่าของชาวไทยตาดระบุว่าสื่อพมทัต บ่พอใจเจ้าผาขาวหรือผาขาวผู้นำไทยตาดซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยหรือคนละกลุ่มกับชุมชนพวกตน หลังจากนั้นจึงหาอุบายเพื่อที่สิให้ไทยตาดออกไปจากแผ่นดิน เพิ่นได้จัดให้มีการสร้างบั้งไฟหมื่นบั้งไฟแสน แล้วให้ตาผาขาวกับพระเจ้าพมทัตแข่งกันว่าบั้งไฟสองลำที่สร้างขึ้น บั้งไฟลำใดสิบ่ขึ้น เมื่อตาผาขาวไปเหยียบหรือจับบั้งไฟ ปรากฏว่าบั้งไฟที่ตาผาขาวผู้นำไทยตาดเหยียบนั่น พอทางเหมือดมือบั้งไฟก็บ่ขึ้น แต่บั้งไฟที่พระเจ้าพมทัตจับหาง ปรากฏว่าบั้งไฟขึ้น แสดงว่าพระเจ้าพมทัตแพ้ตาผาขาว แม้ว่าเจ้าเมืองผู้ปกครองอังวะหงสาวดีของพม่าแพ้แต่ก็บ่ยอมแพ้ ชาวตาดเชื่อว่าเจ้าอังวะหงสาวดีไล่ชาวตาดออกไปจากแผ่นดินชาวพม่า ฉะนั้นชาวตาดจึงได้อพยพเคลื่อนย้ายลงมาตามแม่น้ำโขง กลุ่มผู้นำชนเผ่าได้พาเคลื่อนย้ายมาตามลำน้ำมาอาศัยอยู่แถวหลวงพระบางดินแดนลุ่มน้ำโขงทางฝั่งซ้าย ในระหว่างที่อยู่หลวงพระบางเชื่อว่าได้ร่วมกันสร้างพระบางที่เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองขึ้น พร้อมทั้งมีการเฮ็ดบุญฉลองพระบาง โดยไทยตาดนิยมเฮ็ดตุงหรือธงเป็นผืนยาวสวยงามเอาไปปักเพื่อเป็นการบูชาต่ออายุ ต่อมาเมื่อได้เกิดสงครามความขัดแย้งในหลวงพระบางช่วงนั้นบ่ชัดเจนจักเท่าใดว่าเกิดสงครามหรือว่าความขัดแย้งกันเรื่องอิหยัง ผู้นำชนเผ่าจึงได้เฮ็ดบั้งไฟขึ้นเพื่อเป็นการเสี่ยงหาทิศทางที่สิอพยพไปอยู่แห่งใหม่ พอจุดบั้งไฟบั้งไฟก็ลอยขึ้นไปทางทิศใต้ จึงได้พากันอพยพโยกย้ายจากหลวงพระบางลงมาสู่บริเวณที่เป็นเมืองท่าแขกหรือแขวงคำม่วน สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในปัจจุบัน ซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับเมืองนครพนมคนละฝั่งน้ำโขง ได้มาตั้งบ้านเฮือนทำมาหากินอยู่บริเวณนั้นอย่างสงบสุข หลังจากนั้นต่อมาประมาณอีกสามสิบปีช่วงพ.ศ.เท่าใดนั่นกะบ่ปรากฏชัดเจนคัก บางว่าเป็นช่วงพ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบเก้า จังได้พากันอพยพโยกย้ายข้ามแม่น้ำโขงมาอาศัยอยู่บริเวณท่าวัดโอกาสเขตเมืองนครพนม หลังจากนั้นจะได้พากันโยกย้ายออกไปหาทำเลที่ตั้งบ้านเฮือนใหม่อีกเทื่อหนึ่ง เพื่อประกอบอาชีพเฮ็ดเกษตรกรรมตามวิถีดั้งเดิมที่ชาวไทตาดถือปฏิบัติมานั่นก็คือการเฮ็ดไร่เฮ็ดนา โดยคนไทตาดกลุ่มใหญ่ได้มาตั้งชุมชนอยู่บริเวณบ้านเพิงส่วนหนึ่งอยู่ชุมชนบ้านหนองบัวทางตำบลนาลาดคุ้ยส่วนหนึ่งไปตั้งบ้านเฮือนอยู่ที่บ้านหน้าคำกลางทางตำบลนาทรายในเขตอำเภอเมืองรอบๆตัวจังหวัดนครพนมนี่แหละครับ การที่กลุ่มชนเหล่านี้ถูกเอิ้นว่าไทตาดหรือเอิ้นตัวเองว่าไทตาดน่าสิเป็นชื่อที่เอิ้นตัวเองมากกว่าการที่กลุ่มชนอื่นตั้งให้ เพราะจากที่มีการสำรวจในหมู่บ้านไทยแถวลุ่มแม่น้ำโขงประชาชนในกลุ่มชนได้พยายามแสดงออกถึงความภูมิใจในความเป็นชาวไทตาดอย่างบ่ขัดขืน ความหมายของคำว่าไทตาดกับบ่ได้มีความหมายไปในเชิงถูกเกียดหยามเช่นเดียวกับคำว่าซวยหรือข่าหรือผีตองเหลืองที่บางกลุ่มชาติพันธุ์ดูถูกเหยียดหยามโดยสายตาที่ดูหมิ่นดูแคลน และจากรากศัพท์ของคำว่าไทยในภาษาตาดหรือภาษากลุ่มไทยกระไดหมายถึงคนเช่นเดียวกับกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆที่นิยมเอิ่นตัวเองว่าคน จังเช่นคำว่าขมุและมะละบี นอกจากนี้การเพิ่มคำว่าตาดต่อท้ายกับคำว่าไทย คำว่าไทยตาดถูกเอิ่นตัวเองเมื่อลงมาสู่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวน่าสิมีมูลเหตุมาจากลักษณะทางภาษาและวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะโต หรือมีอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมเฉพาะที่ค่อนข้างแตกต่างไปจากกลุ่มชนตระกูลอื่นแม้กระทั่งในกลุ่มเผ่าไทยนำกันเอง หรืออาจใกล้เคียงหากมองผิวเผินอาจคิดว่าเป็นพวกย่อหรือลาว แต่หากสืบวิเคราะห์อย่างใกล้ชิดแล้วสิพบสิเห็นว่า กลุ่มคนพวกนี้มีลักษณะเฉพาะโตต่างออกไป เมื่อเป็นจังสี่คนตาดจังพยายามสร้างสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเพื่อแยกขาดบ่ปนกับสิ่งอื่นหรือวัฒนธรรมอื่น ทั้งโดยตั้งใจและก็บ่ได้ตั้งใจ และเมื่อคนเหล่านี้มีความแตกต่างทั้งทางประวัติศาสตร์การตั้งถิ่นฐานภาษาและก็วัฒนธรรมย่อยบางประการจากกลุ่มอื่น จังถือมองว่าเป็นพวกอื่น และมองตัวเองว่าเป็นพวกอื่น เมื่อชาวไทยกลุ่มนี้นิยมการทำตาดเฮ็ดตาดหรือว่าเฮ็ดไม้กวดไม้ไผ่ขนาดใหญ่เพื่อกิจการทางพระพุทธศาสนา ฉะนั้นกลุ่มชนที่มีเอกลักษณ์ทางภาษาและก็วัฒนธรรมจึงถูกมองและก็แบ่งแยกออกไปว่าเป็นพวกตาดหรือไทยตาด จากการที่มีผู้เข้าไปศึกษาจากประวัติศาสตร์ของชุมชนไทยตาดแถบนครพนมพบพ้อว่าคำว่าไทยตาด ผู้นำชุมชนที่เป็นกวนจำได้เว้าได้กล่าวว่าถูกเอิ้นมาก่อนหน้าที่สิมาอยู่ในแผ่นดินลาว เว้าก็คือถูกเอิ้นถูกเรียกตั้งแต่เคยอยู่ปะปนกับกลุ่มชนอื่นในประเทศพม่าเนื่องจากว่ากลุ่มคนเผ่าไทยดังกล่าวนิยมการเฮ็ดตาดตั้งแต่ระหว่างที่อยู่แถบลุ่มน้ำสารวินอิระวดีและมีอัตลักษณ์ทางภาษาและวัฒนธรรมเป็นของตัวเอง คำว่าไทตาดนอกจากสิหมายถึงกลุ่มชนเหล่านี้ว่าเป็นกลุ่มชนตระกูลไทยแล้วที่นิยมเรียกตัวเองว่าไทยมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิม แต่ทางตอนใต้ของจีนในแถบยูนานหรือกวงสี คำว่าตาดยังขยายคำว่าไทย ที่หมายถึงผู้คนหรือคนที่ชอบนิยมเฮ็ดตาด กลุ่มชนไทตาดจึงหมายถึงกลุ่มชนตระกูลเผ่าไทย ที่แต่เดิมถูกจัดว่าเป็นพวกไทยใหญ่ มีรากฐานทางวัฒนธรรมแบบไทย ได้เข้ามาอาศัยเป็นชนไทยอีกกลุ่มหนึ่งในประเทศไทย ภายใต้เงื่อนไขทางการเมืองและสิ่งแวดล้อมจนกระทั่งปรับโตเป็นคนไทยในปัจจุบัน ทั้งนี้กลุ่มไทตาดยังมีส่วนเกี่ยวข้องของตำนานบอกเล่าถึงกลุ่มมนุษย์ในอุษาคเนย์ที่มาจากน้ำเต้าปุง หรือเรื่องหมากน้ำเต้าปุงตำนานคลาสสิกเกี่ยวกับการเกิดของมนุษย์หรือชนเผ่าต่างๆในอุษาคเนย์ เช่นเรื่องเล่าการเกิดของชาวลาวล้านช้างก็มาจากหมากน้ำเต้าปุง ที่ว่าปู่ล่างเซิงได้ยินเสียงคนห้องดังก้องออกมาในหมากน้ำเต้าจังเอาเหล็กซี่แดงซี่ไส้ คนทั้งหลายก็บุกเบียดออกมา ขุนข้านเห็นดังนั้นก็เอาซิวใหญ่ไปซิวอีกทั้งกำหนึ่ง คนไหลออกมาสามมือสามคืนก็บ่หมด ชาวไทยดำไทยแถนเดียนเบียนฟู่ก็ออกมาจากน้ำเต้าปุง เมื่อผลของบักน้ำเต้าแตกคาออกมาก่อน ไทยดำออกมาเป็นที่สองเล่าพุ่งขาวออกมาเป็นที่สามห่อออกมาเป็นผู้ที่สี่แก้วย้วนออกมาเป็นผู้ที่ห้า ส่วนตำนานไทยขาวกะบ่ได้มีที่มาต่างไปจากไทยดำ แต่ก่อนฝ่าดินอยู่ไกลกันต่อมาน้ำท่วมโลก แถนให้ยาบ่มยาบายลงมายังเมืองลุม ยาบ่มยาบายเอาดินมาปั้นเป็นโตคนต้นไม้และกษัตริย์แล้วเอาใส่หมากน้ำเต้าปุง แถนจี้หมากน้ำเต้าปุงคนรุ่นแรกออกมาเป็นคาเป็นขมุต่อมาเป็นย้วนเป็นลาวและก็เป็นไทลือ ส่วนการกำเนิดของกลุ่มชนชาวไทตาดกับบ่ได้ต่างไปจากกลุ่มชนหรือว่ากลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆมากมายจักเท่าใด ในตำนานของชาวไทตาดได้เว้าได้กล่าวว่า ชาวไทตาดออกมาจากหมากน้ำเต้าปุง มีน้ำเต้าปุงเป็นผู้ให้กำเนิดหรือเป็นพ่อของสิบสองชายอ้ายน้อง ซึ่งเป็นคนที่สามของพี่น้องสิบสองคน พวกโสหรือคาเป็นอ้ายคนใหญ่ หรือว่าเป็นพี่คนโตพอออกมาเป็นคนแรก แก้วหรือย่วนเป็นน้องคนสุดท้อง สิบสองชายอ้ายน้องที่ออกมาจากหมากน้ำเต้า เมื่อออกมาแล้วพอกะแต่งเรือให้สองลำลำละหกคนเป็นเรือหนังและกะเรือค่ำเพื่อให้สิบสองชายอ้ายน้องออกไปทำมาหากิน ดังนั้นเมื่อพิจารณาถึงการเกิดของชาวไทตาดแล้วสิพบพ้อว่ามีนิทานตำนานบ่ได้ต่างไปจากผู้คนในอุษาคเนย์จากเท่าใดคือชีวมนุษยชาติชนออกมาจากน้ำเต้าปุงคือกันหมด แต่บทบันทึกประวัติศาสตร์ชาวไทตาดกับมีความหมายที่มีเพียงแต่ว่าชาวอุษาคเนย์เท่านั้นที่ออกมาจากน้ำเต้าปุงอันเดียวกันและเป็นพี่น้องกัน โดยมีชาวโซเป็นพี่ใหญ่แต่กลับร่วมผู้คนทั้งหมดในชีวาลัยมาจากที่เดียวกันและเป็นพี่น้องกัน สิบสองชายอ้ายน้องมีทั้งโซ ผู้ไทยลาวเจกแก้วรัสเซียเยอรมันซึ่งอาจเป็นไปได้ว่าตำนานไทตาดได้ถูกเขียนขึ้นมาภายหลังจากชาวตะวันตก ที่ได้เข้ามาติดต่อกับคนแถบอุษาคเนย์แล้ว แต่กระนั้นตามตำนานหรือเรื่องเล่า เป็นสิ่งตอกย้ำว่าพวกเขามีตัวตนมีอัตลักษณ์มีความเป็นชนเผ่าชัดเจน ครับพี่น้องอันนี้คือเรื่องราวความเป็นมาของพี่น้องชาวไทตาดทั้งจังหวัดนครพนม ใบบุญหยิบยกมาบอกเราเว้าต่อสู่พี่สู่น้องแล้วก็สิได้อำลา ฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตาม เป็นแรงอกแรงใจในการบันทึก ประวัติบ้านตำนานเมืองไว้ใน YouTube พ้อๆกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ